และพระสดุดีกรของพระแม่มารีผู้อุปถัมภ์ของชาวเราเพื่ออุทิศให้กับดวงวิญญาณของยอแซฟเอกสิทธิ์พระฉลาด ขอพระเป็นเจ้าได้โปรดประทานความรักความเมตตาและแสงสว่างส่องทางดวงวิญญาณของท่าน ให้ไปอยู่กับพระให้ไปอยู่กับพระองค์และแม่พระในเมืองสวรรค์ แต่หากดวงวิญญาณของท่านยังมีมลทินบาปผิดอยู่ตามประสงค์มนุษย์ก็ขอพระองค์ได้โปรดยกโทษ และให้อภัยบาปให้กับดวงวิญญาณของท่านด้วย
เจ้าภาพ สุดท้าย ก็อยากจะขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องญาติสนิทมิตรสหายนะคะ ร่วมสวดภาวนาที่บ้านเจ้าภาพเป็นเวลาสามคืนนับจากนี้นะคะ ก็ขอขอบพระคุณค่ะ
เจ้าไม่ให้อภัยแก่ผู้อื่น โปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้
พี่น้องสวดภาวนาไปกลุ่มเพื่อนนำกันนะคะ เดชะพระนาม โปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้กัน ช่วยจากความชั่วร้ายเถิดอาเมนวันทามารีเปี่ยมด้วยพระหฤทัยสถานพระเจ้าสถิตกับท่าน ผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆ และพระเยซูโอรสของท่าน ทรงได้รับพระพรยิ่งนัก วันทามารีเปี่ยมด้วยพระทานพระเจ้าสถิตกับท่าน ผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆ และพระเยซูโอรสของท่าน ทรงได้รับพระพรยิ่งนัก สันตามาพระมารดาพระเจ้า โปรดภาวนาผู้ทั้งหลายผู้เป็นคนบาปบัดนี้และเมื่อจะตาย วันทามารีเปี่ยมด้วยพระหฤทัยสถานพระเจ้าสถิตกับท่าน ผู้ได้รับพระพรกว่าสตรี บัดนี้และเมื่อจะตายอาเมนวันทามารีเปี่ยมด้วยพระหฤทัยสถานพระเจ้าสถิตกับท่าน ผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆ และพระเยซูโอรสของท่าน
ให้หลุมศพ
ทรงได้
ผู้ที่ฝังอยู่มีความเชื่อ มีความเชื่อนี้ศักดิ์สิทธิ์ และเพื่อเพิ่มความหวังในการกลับคืนชีพอีกด้วย ขอทรงกรุณาโปรดให้ผู้รับใช้ซึ่งนอนหลับอย่างสันติ จะได้พักผ่อนในหลุมศพนี้จนกว่าพระองค์จะทรงให้เขากลับคืนชีพ และมีชีวิตเพื่อส่องแสงบันดาลให้เขา ได้เห็นความแสงให้เห็นแสงสว่างนิรันดรเฉพาะพระรุ่งโรจน์ของพระองค์ ผู้ทรงกำเนิดของพระตลอดนิรันดร
อาเมน
พี่น้องทั้งหลาย พระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพทรงพระทัยเรียกพี่น้องของเรา เขาจากชีวิตนี้ไปเฝ้าพระองค์เขาได้ฝากร่างของเขาไว้ในดิน ร่างกายที่มาจากดินก็จะกลับเป็นดินอีก พระคริสตเจ้า
โอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนัก สันตามารีพระมารดาพระเจ้าโปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาปบัดนี้และเมื่อจะตายอาเมนพระสิริรุ่งโรจน์แด่พระบิดาและพระบุตรและพระสิริในปฐมกาลบัดนี้และทุกเมื่อตลอดนิรันดรอาเมนข้าแต่พระเจ้าพระเจ้าลูกทั้งหลายหลบภัยมาพึ่งพระแม่โปรดอย่าเมินเฉยต่อคำวอนขอในยามทุกข์ร้อนของลูกแต่โปรดช่วยลูกให้พระทัยเสมอ
นะครับมื้อนี้นะครับ แล้วก็มื้อต่อไปก็ห้าโมงแลง นะครับ
พร้อมจับ
ขอบคุณพี่น้องนะครับและมื้อต่อไปก็
ซอซอไม้ขึ้นไปหัดตัวนั้นยังไม่มีไปจับ ถึงแล้วคำว่านี่นะถึงแล้ว ยกยกเลยยกเลยยกเลยขึ้นเลย ยกขึ้นทั้งนั้น
ดีมงเฮเลยต้องเบาเด้อ ระวังโลก
กลางเอาขึ้นเลยกลางเอาขึ้นเลย ยกหัวท้ายขึ้นหัวท้ายอย่างเดียว เป็นสามอันนี้
ระวังรถ
เอาออกนะแม่ดึงนะแม่
เอากระปะทางที่แล้ว ไปดีแล้ว
ไม้ข้างหลังฮะถอย
ว่าพูดเลยว่า
ครับก็บ้าปูนมาหน่อย
ปูนปูนเลย
บ้าปูน
สักสีตัวยาวนะบุตรเด้อ ตัวยาวนั่นแหละ เอามาหมดเลย